โอ๋ภัคจีราทิ้งชื่อสะใภ้ร้านทอง เล่นเอาฮือฮากันใหญ่เมื่อนางร้ายและพิธีกรคนดังอย่างโอ๋ภัคจีรา ขอ comeback ความสวยอีกครั้ง ด้วยการอวดหุ่นสุดปัง หลังกลับมาตั้ง status โสดอีกรอบ โดยสาวโอได้โพสต์ภาพสุดจึ้งในชุดสีชมพูและแคปชั่นว่า ดึกแล้วลงได้ จนมีแฟนๆและเพื่อนๆดารามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหว รวมถึงหนุ่มอารมณ์ดีอย่างแจ็คแฟนฉัน ที่เข้ามาบอกว่าจองตัวไปขอออกรายการซะเลย ซึ่งก่อนหน้านี้สาวโอ๋ภัคจีรา ได้ประกาศเลิกลากับหนุ่มเฟียสมัทุกร ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว โดยระบุข้อความเอาไว้ว่า ตอนนี้โอกับพี่เฟียสได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องละเอียดอ่อน โอขอพูดที่นี่ที่เดียว ไม่ขอออกรายการและสัมภาษณ์ใดๆ เพราะเราสองคนยังทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกัน เราไม่ได้เกลียดกันและโกรธกัน ขอให้ทุกคนเข้าใจ ขณะเดียวกันหลังจากที่ประกาศตัวและตั้งสถานะโสด หลายคนที่ตามส่องอินสตาแกรมของโอ๋ภัคจีรา ก็จะเห็นได้ว่าพักนี้เธอลุกขึ้นมาออกกำลังกาย และลงคลิปต่างๆบ่อยขึ้น เรียกได้ว่าไม่ต้องมานั่งเสียใจ แต่ลุกขึ้นมาสวยๆจะดีกว่า ยังไงก็ตามเราขอเป็นกำลังใจให้กับคุณโอ ทั้งในเรื่องของความรักและด้านผลงานกันต่อไปด้วยค่ะ